เนี่ย <laughs> ขึ้นไปเทิงๆเลยดิพี่ <laughs> มันก็ย่าน
เอาได้ละบ่ของ
ได้แล้ว
ได้แล้วแจ้งให้แล้ว ไป
เบิ่งพี่น้องไปวัดผมกับบ่หวี
ดีแล้ว
เกิดเบิ่งแหน่แม่แม่อย่ามั่ว แม่อย่ามั่ว
ข่อยใส่บ่ได้
เพิ่นนั่น
เกือใส่เกือบมั่ว
ตากแดด
บัดนี้
บัดนี้อันแดดมันก็อันนี้เกือบเพิ่นก็หดนั่นแหม
นี่เอาเสือกมัด ได้อีหยังไปวัดคะ แกงเขียวหวานกับข้าวเหนียว เอ้าคือเอาข้าวเหนียว
เจ้า
กินแกงเขียวหวานกับข้าวเหนียวเหรอ
เออข้าวเจ้ามีอยู่ อยู่นำเพิ่นอยู่วัด แม่เพิ่นเอามาอยู่
เอานะสิไปวัดแต่ละเทื่อปานตัวสิฮอดวัดพระสันเขาแล้ว
คืออยู่
พุ่นน่ะ แดดออกแล้ว เอาตกหลุม เอา โอ้ เตรียมพร้อมไปวัด วันนี้ก่อนวันพระ
มันจะมาอ่อนซ้อนมือมึงงอบ่ได้เนาะ บ๊ายบาย ไปวัดกันเด้อพี่น้อง
ถ้ามาส่งหนาวคักหนาวแน่ ก็บ่ได้หนาวขนาดนี้เด้อ ไปแล้ว กล้วยเครือใหญ่ จะไปร่วมเฮ็ดไปบุญกฐินซ้ำสูง เตรียมไว้แล้ว
มันต้องเป็นตัว
อ๋อ คุณนะแม่ครัว
ต้องเป็นจ้ะ